โอ้ ตกใจ <laughs> อะไรเนี่ย
Ripley?
ริปลี่ เขาจะแสบตาเว้ย
I'm Samuels.
ผมคือซามูเอ ล
I work for the company.
ทำงานกับ company แล้วไงวะ
It's about your mother.
เออ มันเกี่ยวกับแม่ของคุณอะ
We think we may have found her, Amanda.
พวกเราคิดว่าพวกเราเจอเธอ อแมนด้า ฮะ อแมนด้า เอเลนริปลีย์ไม่ใช่เหรอ นางเอกอะ
A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
อ่า อ๋อ เชื่อว่าเก็บกู้ข้อมูลจากยานนอสโตมอสได้
Where?
ยานของแม่
Zeta Reticuli.
อแมนด้าปะ อยู่ที่ท่าเรือ ซานต้าอะไรสักอย่าง
What did it tell you?
คุณกำลังจะบอกอะไรพวกเราไม่รู้
We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station.
สวัสโพส โอ้โห ชื่อสถานีมึงอ่านยากมาก
Proprietary material, so the company wants it to be collected as soon as possible.
เหมือนว่า เราจะต้องไปที่ สถานีนี้นะฮะ ส ถานโพสอะไรสักอย่างเนี่ย เพื่อไปเอาข้อมูลที่มันเก็บกู้
Sevastopol's a supply depot in the region.
ได้เกี่ยวกับยาน ที่ แม่เราหายตัวไปนะ อันนี้น่าจะเป็นลูกของเอเรน
Clever, frequent.
I know what it is.
ริปลีย์นะฮะ ชื่ออแมนดาริปลีย์ แต่ดวงน่าจะริปลีย์อะดูชะตาแล้ว
Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in two days.
อ๋อยานทอเรนต์ ไปในอีกสองวัน
We're going to travel out.
พวกเราจะไป พวกเรางั้นเหรอ
Me and another exec.
มีฉัน แล้วก็คนอื่นอ่ะ แล้วก็คุณ ด้วย ถ้าอยากจะไปนะ
If you're willing. Look, Ripley,
เออ ริปลีย์
when this job came across my desk,
ผมรู้ นะ ผ
I read the case history.
มอ่าน ข้อมูลมาแล้ว ที่คุณยังทำงานอยู่เนี่ย ทำไม อ่าน ข้อมูลแล้วทำไม
I know why you're working in the region where she went missing.
ผมรู้ นะว่าคุณทำงานที่เนี่ย เพราะต้องการตามหาแม่ที่หายไป
You're still looking.
คุณกำลังหาเธออยู่ใช่ไหมล่ะ ไม่รู้
I've been cleared to offer you a place on the Torrens if you want to come along.
อ๋ออ๋อ ชวนชวนเราไปยานด้วย เพื่อ น่า อันนี้น่าจะเป็นช่างยนต์เหมือนกับ
Maybe
อ่าเอเรนริปลีย์นะฮะ
they'll have some
คน แม่อันนี้น่าจะเป็นอแมนดาริปลีย์
closure for you.
ตั้งแต่ตะกี้ที่พูดมานะ ยังไง ไปไหม ไม่ไปฮะ จบ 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 <laughs> ไม่ต้องเล่นกัน โอ้ กว่ายานจะมาถึง เดินเล่นอยู่ตั้งนาน
Can we see it?
โอ้ซาวได้เลย ซาวได้เลย แฟนเอเลี่ยนปลื้ม
Switch to monitors.
กรี๊ดแตก ถึงสถานีแล้ว
Sevastopol Station.
สวัสด <laughs> ชื่อสถานีอ่านโคตรยากเลย
Is that damage?
มันได้รับความเสียหายกันเหรอ
Looks like damage.
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ
Punch up seventy-four, tight angle.
Looks like the dry dock bay is screwed.
อ๋อ ดูเหมือน มีส่วนเสียหายนะ
I can't bring the Torrens into that.
รู้สึกว่าเราจะลงจอดไม่ได้นะ
This is a commercial vessel, Torrens out of Saint Clair, registration number M S V seven seven six zero, calling Sevastopol Traffic Control.
อ๋อ นี่ คือยาน ทอเรนต์ ขอลงจอด
We're carrying three passengers on a Weyland.
อ๋อจะเอาคนลงสามคน
Tony Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
อ๋อในสถานีน อสโทรโมส อ่าฮะ ขออนุญาตเอาคนลงนะ เดี๋ยวก่อน สถานีนี้ เอ่ออยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน
Hello, Marshall?
อะไรนะมาเชล
Mar- Marshall, this is the Torrens.
มาเชลนี่ทอเรนต์พูดอีก ทีสิ
Say again?
สัญญาณขาดหายฮะ สงสัยโดนเอเลี่ยนแดกกันหมดแล้วมั้งเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องโอ้สวยเนี่ย โอ้เหมือน Star Wars เลยเว้ย <laughs> ทำไมรู้สึกดูแล้วเหมือน Star Wars
The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster.
อ๋อดูเหมือน ว่าสัญญาณ มันแย่มากเลย สงสัยต้องไปกันเองเหรอ
I can only keep the Torrens in transit for twenty-four hours.
นี่ให้กู ออกไปจากยานเนี่ยนะ
You'll have heard from us by then.
ผมว่าไอ้ไอ้นี่ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> จำชื่อไม่ได้ ลืมชื่อไอ้ผู้ชายละแต่ผู้หญิงใส่แว่นนี่รู้สึกจะ ชื่อเท
Stand by.
เลอร์เราชื่ออแมนดาริปลีนะฮะเราเรียกริ
My contract doesn't cover spacewalks.
ปลีเฉยๆก็ได้
It's the only option. And it's perfectly safe if you do what I tell you.
เหมือนว่ายานสถานีเราใช้ยานทอร์เรนต์ลงจอดไม่ได้นะฮะ เราจะต้องไปเองด้วยใส่ชุดอวกาศเข้าไปกันนะฮะสามคน เพื่อจะไปกู้ข้อมูลของยานที่เป็นเบาะแสของแม่ของอแมนดาริปลีนะฮะ
Depressurizing. Fuck. Hating this.
ตัว นี้ลูกคนลูกชื่ออแมนดานะ
Just shout on me, Taylor.
คนแม่ชื่อเอเรนนะถ้าผมจำไม่ผิด
You too, Samuels.
Affirmative.
นะ ไปตะลุยอวกาศออกสู่ความเบิงบางอันไกลโพ้นอุ้ยสถานีสวยมากเลยอะ่ะ เกมนี้ภาพสวยมากจริงๆ ขนาดเกมเก่าแล้วเนี่ย
Fuck happened here?
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะ
My God, Ripley.
โอ้ให้ตายเถอะริปลี่
You're doing good, Taylor.
เธอทำได้นะเทเลอร์ อ้าว เดี๋ยว มาระเบิดกันตอนที่พวกกูกำลังจะเข้าไปในยาน
Just keep moving!
เดินหน้าต่อไป จะเดินยังไงก้อนขนาดนี้
Taylor Ripley, hold on!
เทเลอร์ริปลี่ก่อไว้ แปะนั่นไงขาด <laughs> ชีวิตไม่เคยได้รับความสะดวกโยธินสักที โอ้ยกระแทกเข้าไปฮะ
Samuel!
แซมมัว อ๋อ มันชื่อแซมมัว
Taylor!
ลืมชื่อ
Respond!
เทเลอร์ เอาหลุดไปคนละทิศคนละทางอีกทีนี้
Anybody!
เหลือแต่เอเรนริปลีและทีนี้ชีวิต เฮ้ยอแมนด้าสิ ต้องอแมนด้า เอเรนนั่นมันแม่จำชื่อสับสนมา แล้วตั้งชื่อคล้ายกันอีกตั้งหากนะแม่ลูกคู่นี้ แล้วหน้าคล้ายกันด้วยนะ ต้องยอมรับว่าตัวละครตัวนี้หน้าคล้ายตัวแม่มาก เข้ามาในสถานีแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอะไรอะสโคตทูโปอะไรสักอย่างอะชื่ออ่านยากมากสถานีนี้ ตั้งชื่อนิชิบุระคล้ายๆได้สเปซไม่ได้เหรอจำจำง่ายกว่า มาขึ้นสถานีแล้วเทียบท่าสถานีแล้วเป็นยังไง บอกหมอสิ นี่ก็เทพนะเนี่ยเข้าสถานีได้ เดี๋ยวนะ ให้ดูอย่างนี้เหรอ มองไม่แคบไปหน่อยเหรอเฮ้ย ขยับตัวได้เนี่ย เอาเราจะไปทางไหนเนี่ย มันปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ เสียงอะไร อ๋อ ทางนี้ เก็บชุดก่อน หาความช่วยเหลือ โอ้ อ็อบเจกต์แรก ขอบคุณมาก ไม่ต้องบอกก็รู้ เออ ดีขึ้นหน่อยเว้ยตะกี้มองยาก มีอะไรให้เก็บไหมฮะ โอ้โห ไม่มีใครอยู่สถานีเลยเหรอ มีใครอยู่ไหมจ๊ะ โอเค ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมเนี่ย อะไรวะ วิ่งได้ไหมอ๋อวิ่งได้อยู่นะฮะ ลองสำรวจนะฮะ เดินสำรวจดู รู้สึกจะได้รับความเสียหายนะฮะ ตรงนี้ โอ้ เราต้องเข้าทางนี้หรือเปล่า เข้าไป เหมือนสถานีนี้ได้รับความเสียหายเกิดจากเหตุขัดข้องอะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งเรามากู้ข้อมูลแล้วทำไมยังไม่ทันได้ไปถึงเลยยานสถานีอวกาศก็ชิบหายไปก่อน น่าจะทางนี้นะฮะ จะเจอคนไหมเนี่ย จะเอ๊ะ มันไปโดนอะไรกันมาวะเนี่ยสถานีนี้ ที่แน่เอเลี่ยนบุกแน่นอนฮะ แต่ว่าเอเลี่ยนนี่ขึ้นมาบนยานนี้ได้ยังไง อ๋อ ไม่มีอะไรเลย โหอยาก ถ้าทางเดินนะ โอ้โห ทางเดินกำลังจะบอกโคตรน่าเดิน โอ้ยล่วงอีกแล้ว ชีวิต ยังไม่ทันเจอเอเลี่ยนเลย ชีวิตลำบากแล้วแค่สถานีเนี่ยยังไม่เจอคนยังไม่เจออะไรเลย สถานีอวกาศก็ยังไม่เป็นใจให้เราเหรอเนี่ย ลุกขึ้นสิเจ๊ เออ นั่นแหละ มี flare ด้วย เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ ฉากหล่นตะกี้นี่นับเลือดเหรอ กด Q เพื่อ Open อ๋อ Q ค้างเพื่อ Open กด R อ้าว กด R ค้าง อ๋อ นี่คือโยน อ้าว เฮ้ย เสียไปฟรีๆเลย โยนเล่นทำไมวะ โยนแล้วเก็บได้ไหมนี่ ไม่ได้อีก โอ้ การควบคุมเกมนี้นรก นรกใช้ได้นะเนี่ย น่าจะทางนี้แหละ ขึ้นแล้วก็ลง ลงแล้วก็ขึ้น เวียนหัวเว้ย เสียงอะไร โอ้ อะไรเนี่ย
Hello?
ไม่มีใครอยู่เลย
Anyone here?
ไปไหนกันหมดอ่ะ เฮ้ย นี่มันแบบจำลองยาน ไอ้สถานีอวกาศนี้หรือเปล่า สโปซโทโฟสอะไรสักอย่างเนี่ย เอาเสีย ไม่มีของด้วย มีใครอยู่ไหมจ๊ะ อะไรเนี่ย อ๋อ นี่เป็น map กดอะไร กด M ปะ เอากดอะไรดู map อะ ไม่บอกอีก เฮ้ย แล้วกูจะเล่นยังไงวะดิเฮ้ย
Anything could work.
อย่างแรกเลย save <laughs> ชีวิตต้อง save ให้ได้ รู้สึกจุด save เยอะมากแล้วนะเกมนี้ แปลว่าไม่มีโหลด checkpoint หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่สถานีอวกาศยังไม่เจอคนเลย กด E ย้ำๆ E ย้ำๆ E ย้ำๆ แล้วก็กด แล้วไง เป็น generator เปิดไฟเหรอ เดี๋ยวดูซิ เอ่อ อันนี้เหรอ กด E เพื่อเลือก ไม่ใช่ Goodbye Audio เหรอ ไม่ใช่ โอเค นี่น่าจะเป็นการเปิดพลังงานนะฮะ เอ๊ะ ตรงนั้นประตูเปิดแฮะ เอาเฮ้ย วิ่งหนีอะไรกันอะ กูควรวิ่งด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยว เราควรวิ่งด้วยไหมประเด็น ว้าว โอ้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ อย่าไฟดับสิ คนยิงเล่นไม่ได้ โอ้ย โดนไฟดูด อ่ะ กด Q ทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อ แล้วก็ครับ อ่าฮะ อ้าว ไม่ใช่สิ แล้วก็ อาค้างเหรอ ได้ได้ อ่า หนึ่งเข็ม อ๋อ สอนวิธีใช้อยู่นะ ผมขึ้นมาถูกทางหรือเปล่าประเด็น เฮ้ย อะไรอะ ยานเหรอ
Torrens.
อ๋อ ยานทอร์เรนต์ ยานเรานี่
I'm here. I'm right here.
ฉันอยู่ นี่
My name.
มันจะเห็นเหรอ Object Update Contact the Torrent อ้าว แล้วปิดอย่างนี้ แล้วไปยังไง
Damn it!
ไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ ทางนี้หรือ เฮ้อ อะไร ไม่ได้ทำอะไรนะเว้ย ซาวเหมือนจะเจอเอเลี่ยน เอเลี่ยนแดกยังไงไม่รู้ แต่ตัวเอเลี่ยนยังไม่เห็นเลยนะ เข้ามาทำไมเนี่ย flare มีอะไรเก็บอีกไหม อีย้ำย้ำ ผมทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ กดแผนที่ผมยังเปิดไม่ได้เลย generator อีกหรือเปล่านี่ อ๋อ เปิดไฟตรงนั้นเหรอ โหมันชักชวนให้เข้าไปแล้วเกิน เฮ้อ นั่นเงาคนใช่ไหม อุ๊เป็นมิตรหรือเปล่าจ๊ะ กดเอียงหัวยังไงวะเกมนี้ จ๊ะเอ๋ ไม่มีใครอยู่เลย ฮะ
Ruia Jones, today's update.
เก็บ เราต้องเก็บ ของไว้นะฮะ
After numerous demands, Marshal Waits finally called a public meeting to address the rumors that have been circulating on Sevastopol.
ซึ่งไม่รู้เก็บไว้ ทำไมก็ไม่รู้ อ้าวเก็บไม่ได้อีก เดี๋ยว
But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by projectiles from an angry crowd.
เอ่อ อ๋อนี้ไม่มี อ๋อนี้เต็ม ใช้ไม่ได้ฮะ
A gun was fired, there was panic, and now Waits and what's left of his team are forcibly ejecting.
เก็บไม่ได้ อีก โอ้ยของ เต็ม อะไรวะ หรือมันมีทางซ่อน มุด อ๋อ นี่ไง โอ้ หาตั้งนาน ไอเราก็ว่ามันไปได้ยังไงก็วิ่งวนตั้งนานหาไม่เจอทางไป เออ ทางนี้หรือเปล่า เอ๊ะ กูมาจากทางไหน เดี๋ยวกัน <laughs> ลองงงทาง ทางนี้หรือเปล่า น่าจะทางนี้แหละ ปีนขึ้นไป คือจึ๊บ แล้วมาอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห เละ เละฮะ
This whole damn place is falling apart.
สงสัยเกิดการได้รับความกระทบกระเทือนนะ น่าจะเป็นตอนยาน ไอตอนสถานีระเบิดตอนเราเข้ามาหรือเปล่า อ้าว กระโดดไม่ได้แล้ว ผมจะเดินไปยังไง ต้องใช้นี่เหรอ อ๋อ เกมนี้ข้อเสียอย่างใหญ่หลวงเลยนะฮะ กระโดดไม่ได้ ต้องเดินไปตามทางอย่างเดียวเลย ไหนดูซิ มีใครอยู่ไหมจ๊ะ เอ๊ะ ถาม ถามถึงคนนะ เอเลี่ยนไม่ต้องมา โหเละอะ ทำไมมันเกิดแค่เอเลี่ยน มันก็ไม่น่าจะ สถานีอวกาศก็ไม่น่าจะเจ๊ง เฮ้ยจะ ใครวะ เฮ้ยนาย ทำไมนายวิ่งกันจังเลย เราควร ควรวิ่ง ควรวิ่ง วิ่งอะไร ควรวิ่งตามนายหรือเปล่า นายหนีอะไรมา ทางมันก็ไม่มีอะไร มึงวิ่งมาได้ไง โอ้ไฟมันแยงตาเหลือเกิน กระโดดก็ไม่ได้นะเกมเนี้ย มีอะไรให้เก็บไหม ไม่มีฮะ ทางไหนวะ <laughs> งง โอ้ มีที่เกิดเหตุครับท่าน เราอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วท่านผู้ชม แต่ไม่มีใครเลย ศพอยู่ไหนก็ไม่รู้ มีแต่เลือด สงสัยโดนลากไปกินแล้ว โอ้ มันล็อกหมดเลยเว้ยเฮ้ย ฮะ มีคนตาย มีคนตาย ไอ้ศพที่เราเดินเหยียบตะกี้ก็ตายนะ <laughs> โอเค
Oh. Fuck.
อ้าว โห ตายยังจับประแจไว้อีก หวงจริงๆ ตายแล้วยังหวงของจริง ไปเอาจะโกรธไหมเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ขึ้นทางนี้เหรอ ใช่เหรอวะเนี่ยเฮ้ย ใช่ทางเหรอวะเนี่ย ใช่เหรอ โอ้โห รอยเลือด โคตรน่าไปเลย เขาจะ เอ่อ ขอละกันนะ เหมือนเราจะต้องเอาไปใช้ ไม่ต้องหวง อย่าหวง ตายแล้วอย่าหวงของ โอ้โห นี่แมลงสาบ โอ้โห ในอวกาศยังมีแมลงสาบอีกแล้วเนี่ย โอเค ได้ของมาแล้ว ไฟเกมสยองขวัญไม่เคยมีคุณภาพดีเลย และ โอเค แล้วไง กดค้าง แล้วกด A โอเค ผมว่าเกมนี้ถ้าเล่นจอยนี่จะมัน จะน่าจะจะคล่องกว่านะ แต่ว่ามุมมุมมองเวลาท่านผู้ชมเห็นนี่มันอาจจะไม่ มูเมนต์ดีเท่าไหร่ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ดูซิว่าเราจะต้องไปไหนฮะ ทางนี้หรือเปล่า โอ้นี่ฮะ เอาแล้วอีเวนต์ฝั่งนั้นคืออะไร ทางนี้เหรอ น่าจะทางนี้แหละฮะ อ้าว cutscene มา เฮ้อ เอาปืนมาจี้หัวคนเล่นทำไม ยืนนิ่งๆนะ
Okay.
โอเค โอเค
Turn around.
ใครอ่ะ คนในสถานีเหรอ เอาซับไม่ขึ้นอีก
I'm Ripley.
ฉันชื่อริปลี่
Where'd you come from?
แกมาจากไหนเหรอริปลี่
Ripley.
Off station. A ship.
จากข้างนอกอ่ะ
There's no ships here.
ไม่มียานที่นี่หรอก
There are now.
ตอนนี้มีแล้ว
Well,
โอ้โห งั้นเป็นข่าวดีเป็นบ้าเลย
because things are not so good here.
ก่อนที่ทุกอย่าง ที่นี่จะเลวร้ายไปหมด
Something blew just now, rocked this whole place.
อะไรอ่ะ ฉันเห็นแล้ว
But lady,
อ๋อคุณผู้หญิง
that's the least of our problems.
ที่นี่มันมีปัญหานิดหน่อยอะนะ
Yeah?
งั้นเหรอ
Yeah.
ใช่
Something's on the station.
มันมีบางอย่างบนสถานีเนี่ย คุณไม่เชื่อแน่มันคืออะไรอ่ะ
Something.
Like what?
มันคืออะไรอ่ะ ฆาตกรนี่ล่ะ
Get it! Okay.
เออโอเคโอเค โอ้เหงื่อนี่ตกกลีบเลย
Okay.
ชื่อนายชื่ออะไรอ่ะ
What's your name?
เออ
Axel.
อะอเล็กซ์ อาเซก
I was working with two colleagues.
อาเซกอะไรสักอย่าง
E V A.
ไม่ใช่อ เล็กน่าจะเป็น
We got separated by the blast.
เอ็กเซ็กเอ็กเซ็กน่าจะเป็นเอ็กเซ็ก
Can you help me find
เอ็กเซ็กอาเซกอาเจกอะไรสักอย่างเลย
Why?
อะไรนะ
Because you seem to know your way around.
No, I mean, why? What's in it for me?
ทำไมฉันต้องอ๋อเหมือนว่าอแมนด้าจะบอกว่าให้พาออกจากยานนี้นะแล้วบอกว่าจะเอาไปด้วยถ้าช่วยเธอ
Place our ship. I need to find comms.
อ๋อฉัน ต้องการคอมนะเพื่อติดต่อกับยานของฉัน
I need to contact my ship.
ยังไงฟาดกูเหรออ่าเอาคืนอาจะอย่าเหนียวอย่าเหนียว
This is your
วันนี้เธอโชคดีมากเลยนะ ไม่ต้องบอก
Let's go, sweetheart. Seegson Comms is in the Systex bio.
อ้าวกู ขยับไม่ได้เดี๋ยว
It's quite a distance, but we can get to a transit through the freight area.
ก่อน
But watch yourself. We can get into all sorts of trouble.
ไปกับ Excel
Okay?
อ่า Excel โปรแกรมคอมพิวเตอร์ คือจะไปทางไหนอะ ไปทางไหนอะ เอ้าไม่เดินเหรอเฮ้ย อ๋อทางข้างหน้า ก็ยังงงว่า ทำไมมันยืนนิ่ง จะเดินสโลว์ทำไม วะ
Come on, I don't want to stick around here long.
โอเค เหมือนนอกจากมีเอเลี่ยนแล้วเนี่ย ก็มีแบบเอาชีวิตหนีตายกลหนนะฮะ เหมือนเอาชีวิตรอดกันเลยมีการตายนะ ผมเดาไง มา ไหม
Is that you following me back there?
I had to keep my distance. Can't take any chances.
มีใครคนอื่นนอกจากมันไหมเนี่ย เฮ้ยไม่น่าครบเลย
What?
เอานี่ไงมีคนอยู่ด้วย
Hey,
เฮ้ยเอ้า
don't move.
Oh, oh, okay, okay.
โอ้โหแสงแสบตาเดี๋ยวขอขอเขาอยู่ฝั่งนี้
Who are you?
I'm John. This is Ringo. You're just some assholes.
จอห์นกับริงโก้
We haven't got time for this.
มันแค่ไอ้ตูดหมึกเท่านั้นแหละเรา
Come on, Jenna.
รีบกันเถอะ
We're trying to get to comms. Can you help us?
เรา กำลังหาคอมอ่ะ
We don't need their help.
ช่วยได้ไหม
Don't tell them anything.
อย่าบอกอะไรพวกมัน
I've got the elevator working. Jenna, let's go,
ลิฟต์กำลังใช้งาน ได้แล้ว
okay?
I...
เออ ขอโทษด้วยนะงั้นโชคดีแล้วกัน
I'm sorry.
ยังไม่ได้บอกอะไรเลยบอกโชคดีได้ไงวะ ไอ้นี่ก็ชี้ปืนใส่ชาวบ้านดีดีเขาจะช่วยเราอยู่แล้ว
What the hell was that about?
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยวะ
Why are you so damn aggressive?
ไอ้เฮีย
Everyone's running shit scared, keeping to their own. Safer that way.
อ๋อ เพื่อความอยู่รอดเหรอ ใช่เหรอ ถ้าเขามีปืนเขาเหนียวคืนทำไงวะนะกูซวยด้วยนะเนี่ยเฮ้ย
This ship of yours is the real
อย่างแรกที่เราจะทำคือ save ใจเอ๋อยู่ไหมจ๊ะ โอเค โอ้การบังคับเกมนี้ค่อนข้างนรกพอสมควร
Hold up. Let me get the elevator.
อ้าวโอเค พี่จะจัดการ เอาจัดการลิฟต์เองใช่
Allow me.
ไหม
Place is old. Needs a special touch.
อันนี้น่าจะเป็นคนของสถานีนี้ฮะ แต่ทีนี้พอหนีตายกันก็แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายกดได้ไหม โอเค
Well, what are you waiting for?
ก็กดอยู่นี่ไง อย่าเร่งดิ ดูหน้ามันตลกมากเลย น่าจะเป็นทหารมาก่อนนะ ดูจาก dog tag ที่ห้อยอยู่บนคอ
I'd appreciate it if you told me what the hell is going on.
ฉันจะดีใจ มากเลยถ้านายบอกว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
Right now.
Listen, darling.
ฟังนะ
When we get to
ถ้าเราไปถึงเรือเมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะบอกเธอทุกอย่างที่เธอต้องการเลยแหละ
chat.
เอ้า กูอยากรู้ตอนนี้
When we get to my ship, I need to know what's going on.
ฉัน ต้องการรู้เดี๋ยวนี้เลยนะ
Right fucking now!
Fine.
ก็ได้
Like I said,
ก็อย่างที่ฉันบอกอ่ะ มันมีฆาตกร
Killer. What does that even mean?
ฆาตกร เนี่ยเหรอหมายความว่าไงอ่ะ
I ain't seen it, but it's here. Picking us off one by
มันอยู่ที่นี่แหละ มัน
What are you saying?
ตามล่าเราทีละคน
Psycho? A person?
กำลังพูดอะไร หมายถึงฆาตกรโรคจิตเหรอ ไม่ใช่
Something else.
พวกสัตว์ประหลาดอ่ะ
A monster.
สัตว์ประหลาดเหรอ ตกใจ ชื่อเกมก็บอกอยู่แล้วว่าตัวอะไร กลัวทำไม ที่กู ถ้าได้เครื่องจับการเคลื่อนไหวเมื่อไหร่นี่โดนแน่ๆ เอเลี่ยน มาแน่ๆ มันครบได้ไหมเนี่ย ไอ Excel เนี่ย มี Microsoft Word กับ Office ไหม เอาอยู่ยีก็อยากยืนนิ่งก็ยืนนิ่ง กด Control
Shit. We need to move.
อ๋อ
This way. Get down.
Control เหรอ
This is bullshit, man.
อะไรวะ
You should be looking for a way off.
เฮ้ยเจ้าอะไร
Are you crazy?
Control เหรอ
There's no way off.
อ่ะก็ไม่เห็นทำได้เลย
At least we're safe down here. For how long?
กดอะไรวะ
What if they come for us?
<laughs> ตะกี้ให้กด อะไร
Then we shoot the crap out of them. Now shut up. You're making me nervous.
อ๋อ กด Control แล้ว อ๋อ กด Control ค้าง โอเค อ๋อ
Trouble. We'll have to go round them.
ปัญหา ละ พวกเราต้องอ้อมมันไป
Follow me.
ตามฉันมา ได้ฮะ ตามตาม โห ระบบเกมนี้นรกพอสมควรจะเอ๋ <laughs> รีบไปรีบไป ถึงจะได้อ้วนจะได้ไปด้วยก็จะ มันไม่มีทางเดินดีกว่านี้เหรอวะ คนในสถานีนี้
Friends of yours?
เป็นเพื่อนนายเหรอ
Run-ins with those guys before.
เออ ไม่ เคยเจอมันมาก่อนเลยอะ
They don't like strangers. Even nice guys like me.
I'm shocked.
I ain't pulling your chain, darling. You want to go and say hello?
คือไม่มีทางดีกว่านี้เหรอวะ
It's your Those guns aren't for show.
Someone should be doing something.
บางคนควรทำอะไรบ้างนะเนี่ย
It's called surviving.
ใช่มันเรียกว่าการเอาชีวิตรอดเนี่ยแหละ โห มืดนะเนี่ย
Everyone's turning on each other. The fear, it makes people crazy.
อ๋อทุกๆคนเนี่ยตกอยู่ในอยู่ในความกลัวกันหมด ออกไปสิ โอเค
You've been living here?
อ๋อนี่เป็นที่ที่
What can I say? The butler's on holiday.
Excel อยู่นะฮะ
Grab what you need. You don't know when you'll get another chance.
อ๋อเอาทุกอย่างที่นายต้องการไป เธอต้องการไปเหรอ มึงไม่มีอะไรให้กูต้องการเลยเนี่ย เดี๋ยว
Been hunkered down here for a week now, waiting for a ship. Waiting for you, I guess.
เออ มันคาบอย่างอื่นไม่ได้เลยอะ ของตรงนี้เต็มฮะ flare ทำอะไรไม่ได้เลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมถืออะไรอยู่ Flare เอา flare ดีกว่าเนาะ
It can get pretty dark around here. You should take that flashlight.
อ๋อ ถ้าจะลงไปข้างล่างแล้วก็จะต้องเอาไฟฉายไปด้วย
Make sure you stocked up on batteries.
ได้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  อืม แค่เก็บไฟฉายได้ตั้งตื่นเต้นขนาดนี้เลยเหรอ
Just be careful not to flash it around. You don't want to get caught. Let's go.
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อนหน้านั้นขอทำอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ขอ save ก่อนนะฮะ ก็ไว้พักความสนุกไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ Alien Isolation นะ เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะ กับ Amanda Ripley ลูกสาวของ Ellen Ripley นะฮะ ว่าเธอจะเจอเอเลี่ยนในตอนหน้าหรือเปล่า ก็สายันสวัสดิ์ครับ